ฮัลโหลทุกคน สวัสดีวันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V วันนี้เราก็จะมารีวิว ประดับทองของแอนเป็นประดับแรงซีซั่นไหนก็ไม่รู้เราจำไม่ได้เราเปิดได้ตอนไหนก็ไม่รู้เป็นประดับให้อภัยของสาวกหรือว่า แม่แอนของเรานั่นเองเสียทีอ่ะทุกคนเราเปิดได้ประดับ สวยมากแต่แบบแล้วข้อเสียก็คือถ้าเรามี skin นี้ก็คือมันเข้ากันสุดๆแต่เราคือแบบ ไม่มีอ่ะทุกคนต้องขออภัยด้วยในเรื่องนี้ด้วยนะจ๊ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดู gameplay กันเลยดีกว่าว่าจะสนุกแค่ไหนประดับจะสวยแค่ไหนไปดูกันเลย โอเคทุกคนก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยได้ map สวนสนุกแสงจันทร์นะคะแล้วก็จะเดินไปหลังบ้านเพราะว่าจุดเกิดเซิร์ชน่าจะอยู่หลังบ้านนี้มั้งนะ ปล่อยแมวไปก่อนค่ะ แมวสาอุ๊ยอะไรอะไม้เหรอกัดกีมันเลย เดี๋ยวมันจะนั้นใบมันไปก่อนอีนี่มันจะกระโดดตรงนั้นฉันรู้ ตบมันไปเลยอุ๊ย Terror Shock เลยเหรอตรงนี้มันตี Terror Shock ได้ด้วยเหรอ โอ้ my god ตกสไลเดอร์เลยเป็นยังไงบ้างคะลูก อุ๊ยประดับสวยอ่ะดูสิทุกคนเวลาอุ้มมันแบบ มีแบบวงแหวนแบบ วงแหวนของนางฟ้าอะไรแบบนี้ มันเป็นนางฟ้าในเก้าอี้ของฉันเลยนะคะนั่งไป ตรงนั้นเครื่องสั่นๆเอาแมวไปเซ็กซี่ ใครอยู่ตรงนั้นคะโอ้โหฉีกออกเครื่องไกลเลยนางอิบเหรอ เราต้องไปเร่งให้นางมาช่วยเพื่อนดีกว่า อุ้ย เธอแดดไปเหรอ เดี๋ยวนะแมวยังไม่มาเลยปล่อยแมวไป แยกร่างอุ้ยเกาะกี่มัน บิงเลยละกันเดี๋ยวเสียเวลานี่แน่ <coughs> อุ้ยไปเห็นประดับเฮ้ยเห็นตรงพื้นบ้างเมื่อกี้แบบสวยมากมันเป็นทองทองอะไรไม่รู้อะเข้ากับ skin เห็ดทัฟเฟิลมากแต่เราไม่มี <laughs> งงเวอร์ ก็ตีไปอีกหนึ่งตีไว้เก็บเกตนะจ๊ะ ล้มแล้ว เดี๋ยว จับมาเป็นนั่งตรงนั้นละกัน อุ้ย น้องเทพธิดาซาตานไม่ใช่น้องนางฟ้านั่งเก้าอี้ไปนะคะนางฟ้าในเก้าอี้นี้นั่งไปเลย แล้วอี เครื่องนางก็ยังปั่นต่อ เดี๋ยวนะ นางจะออกเครื่องปะ <laughs> นางออกเครื่องแมวฉันไปไม่ถึงอ่ะ อุ๊ย อะไรหูหูขึ้นเก๋เหรอ เก๋เหรอ มาเลย โอ้แมวฉันมาช้าโอ้โหวงใหญ่มาก โอ้ my god หนีตบไปเลย โอ้ โหเมื่อกี้อะไรอ่ะทำไมมันวงใหญ่จังเลยทุกคน อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันฉันเล่นแอนไม่ค่อยเป็นอ่ะ อันนี้ก็คือ มอบแล้วใช่ไหมลูก งั้นก็หยิบขึ้นมา เป็นนางฟ้าสุดน่ารักตรงเก้าอี้ตรงนี้ก็บิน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 ไปเลย นี่เครื่องนั้นก็คือแบบ เกรงจงเกรงใจกันหน่อยฮิวอะไรกันคะ แมวฉันอะ ดักมันเลยนี่อุ้ย แอบอยู่ตรงนั้นละค่ะสตัน ตบไปหนึ่ง EA เธอจะจุกตรงนั้นเหรอ ฮึ เธอไม่มีทางรอดดอก นางเก๋ นางเปิดวาร์ปจะทันปะวะเนี่ยโอ้ว่าละ มันหลอกฉัน กระโดดสิ อีคนไม่สวย แล้วแมวมันสามารถลากลงมาข้างล่างเลยไหมเนี่ย โอ้ยตีปกติเนี่ยแมวโอ้โหแมวลากลงมาข้างล่างไม่ได้ เจริญมากเจริญมาก เดี๋ยวจับไปนั่งเก้าอี้ที่เดิมตรงกลางแม่น้ำดีกว่า นางฝาเก๋สุดน่ารักจุบจุบบุ นางไปเลยไม่ได้สวยค่ะอีแก ปล่อยแมวไปโซนเครื่องตรงนั้นเขาจะอยู่ปะวะอ๋อเขาอยู่ อุ้ยน่าอิบมา มานี่เลยลูกน้องแมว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  แมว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  เธอจะช่วยก็ช่วยนะไม่งั้นเพื่อนเธอจะตายนะนะนี่แน่อุ้ยอะไรอ่ะ แล้วก็เดินมาชนอันนี้อูเก๋เธอตายแล้วเธอมีเพื่อนสุดน่ารักของเธอเนี่ย <laughs> มีเพื่อนสุดน่ารักของเธอก็นั่งเก้าอี้ไปเลยจ้าอีไม่สวย ไหนทหารรับจ้างอยู่ตรงนั้นใช่ไหมแมวแยกล่าง แล้วก็เรียกกลับมาได้ไหม กลับมาจากแมวน้องน่ารัก เดี๋ยวนะโอ้โหวงใหญ่มากอะไรเนี่ยงงเวอร์ ตบละกันอ้าวทำไมแมวหายเลยจังเลย ว่าจะพุ่งไปสักหน่อยเก๋นางเปิดวาร์ป ตบโอ้โหหลอกฉันพังวาร์ปเหรอนี่แผนสูงนะเนี่ย เก๋จ้าอยู่ข้างในเหรอจ้า แมววิเศษดักหน้าประตู อ้าวแล้วเธอวิ่งมาทำไมเนี่ยเธอไม่รู้เหรอว่าฉันมาตรงนี้ตบไปเลยไม่สวยก็แบบนี้แหละนะคะ เธอรู้จักไหมคะยีราฟผสมแมวอะค่ะ เจอ <laughs> ตรงนี้มี นักจิตวิทยา เธอเจอจิตวิทยาได้แค่ไหนเอานางเก๋ตายแล้วเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย แมววิเศษ เกาะกีมัน เรียกขึ้นไปบนรางรถไฟกันโอ๊ยโอ๊ยติดติด นางจะขึ้นไหมน่ะ โอ้ my god นางไม่ขึ้นนางไม่ขึ้น แบบนี้ก็สตันข้ามรถไฟนี่แน่ก็ ตบเอาแผลหนึ่งไปก่อนอุ้ยแล้วนางนั่งรถหนีฉัน ฉันไม่ยอมหรอกนะคะเดี๋ยวฉันจะตามไป เฮ้ยทำไมไปไกลจังเลยเนี่ยปล่อยแมวไปเลยอีนาอิบมันลุกแล้วมันจะไปปั่นมันนะเดี๋ยวสร้างมันก่อนมันปั่นช้า พุ่งไปเลยอุ้ยนางจะเข้านาง โอ้โห นางเข้าไปในนี้เหรอ เอานางพับไม้โอ้โหฉันหลงแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งรอฉันก่อน โอ้ยนางเข้าท่อไปแล้วอ่ะก็ท่อแมงสาบเก๋หมดอายุ โอ้ my god เขาอยู่ข้างบน เชื่อไหมนั่นไง เข้าไปแล้วโอ้โหแมวฉันช้าต้องเลยเนี่ย เย็นนี้ไม่ต้องกินขนมแมวเลียเลยนะ อีแมวตัวเนี้ย นางจะขี่รถไฟอีกแล้วอ๋ออะไรเนี่ยอยู่ทำอะไรเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวนะเครื่องนั้นสั่นๆมีนางอีปั่นอยู่ตรงนั้นพอดีงั้นก็ปล่อยแมวพิศวง ลูก ถ้าหนูล็อกได้แม่จะให้ขนมแมวเลียโอ้โหไม่ต้องกินค่ะ <coughs> มันอยู่ตรงนั้น อีนาอิบนาใจ นาอิบนาใจ นางจะกลับมาปั่นละนาอิบนาใจนางลุกไปแล้วถ้าเราตีได้เราค่อยไปไล่อีนักจิตวิทยาละกัน ไอ้คนไม่หลอดบิงตบไปเลยงั้นก็เราก็ปล่อยให้เขาแบบ แห้งๆแห้งๆไปแบบนี้แหละเห็นไหมนางหน้าด้านมาปั่นเอาแมวฉันไปกิน เธออยู่ตรงนั้นเหรอนาง จิตวิทยาอะไรไม่รู้ วะ โดนแมวฉันเกาะเธอจะรอดยังไง ไม่มีทางหรอกนะ หลอกหนึ่งเยนี่ เก่งมากลูก มอบเลยเหรอจ้าเออเลิศกดสติกเกอร์ให้ด้วยอ้าวยอมแพ้แล้วเหรอโอ้ my god ลูกเดี๋ยวกลับคฤหาสน์เดี๋ยวแม่ให้ขนมแมวเลียนะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างทุกคนคลิปจบแล้วสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ ประดับก็คือสวยมากเราชอบตรงที่แบบตอนอุ้มเซอร์แล้วมันมีแบบวงแหวนนางฟ้าหรือว่าอะไรไม่รู้อะอยู่ข้างบนหัวก็คือสวยเวอร์แล้วตอนแมวมาตอนพุ่งก็สวยมากถ้าฉันมีแบบ skin เห็ดทัฟเฟิลขาวเมื่อ ตอนเปิดคลิปก็คือสวยนะก็คือมีแบบนั้นก็คือแบบเลิศอ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย